ช่วงนี้มีคนดูมากมายแต่ยังไม่ได้กด sub อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับผมให้ถึงห้าร้อย
Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy.
Warwick ไป โอ้โหไอสัตว์ แต่ละตัว จะได้เกาไหมเนี่ย เดี๋ยวบอกนะว่าชินเฉากูว่าอะไรเฮีย
ดูเดียววินอ่ะ
ติดใจเมื่อวานเหรอ
อ๋อเท่อะ
ชินเฉียวชินเฉียว ชินเฉียว
อืมจะใส่ skin เชนเจียวด้วย แบบนี้
น่าจะสู้ได้อยู่เนี่ยน่าจะกลัวอย่างเดียวก็คือไอ้ดาเลียสนั่นแหละ
ไม่กลัว
กูไอ้สัตว์กูตีใกล้ไง
เนี่ยดู skin ด้วยเป็นไง
ยังมีเวทเลย skin เก่า
Later.
ของ
ได้รับ skill หกหน่วย อะไรอ่ะ
ฮิวและการมอบโล่ของคุณจะทำให้จิต อ่าเอานี่ก็ได้ว่าไอ้สัตว์ เพราะ skill Warwick มันมีฮิวอยู่ จี้อ่ะ พอได้ตะหลิวอ่ะ อาวุธที่ร้ายแรงใน arena
เจอมัน จะเจอมันคู่แรก
ใช่อย่าให้มันได้คิว เราต้องทำให้มันไม่ได้ตะหลิว นั่นแน่มอนซ่อนซ่อน เฮ้ยเอเคเขารู้ดิ นี่เอามึงก็ได้เอามึงก็ได้ ไอ้ไอ้ ไปไหนเซน่า เอาก่อนเลยบางๆโอ้ มันจะจุกมันจะจุกอีกรอบนึง ว่าละ
ออกมา
รอดอกไม้กลางเรารอก็ได้
รอไปแล้วเดี๋ยวกูตีให้
ไม่ต้องรอก็ได้ แล้วก็มันก็ตาย
สวย
คู่กูมันจะเพิ่งได้คิวแล้วกันนะ
ไปไกลจากเธอ เว้ยแมวอีก ไม่ให้ออก เล่นก่อน เล่นแม่งเลยเอาไอ้เหี้ย
ไอ้ ไม่ถึงวะ ไม่จูไปสัตว์
ชิบหายละ ตีก่อน
มันจุกมันจุกมันจุก
ตีไปนะกูจะหาเก็บพืช ตู้ไปก่อน
จุกเหมือนกัน <laughs> จุกเหมือนกัน
นี่
โอ้ยวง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 อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว ตีตีบัตรคนพี่คนบัตรคนไปเอามาซา
นี่
ไม่มีสต
โดดเฟียโดดเฟีย
มันเป็นแผน อืม
เจอโดดเฟีย เฮ้ย
ไม่ให้ตีหรอกขอบ้างสิแบ่งกัน
มีมั้งดิมีไหมเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เป็นวัชพืชอะวัชพืชเลย
เอาไหมล่ะเจอโดดเฟียเข้าไป
เดี๋ยวเจอจานจุก
เล่นแบบ สองร้อย ไอ คิว กระจูเกินไอ้ห่า
นี่แบบจุก ได้ไหน
โอ้ดาเลส damage วะ
เมื่อวานกูได้ได้ไงวะชิ้นไอเทมชิ้นนั้นนะ เอ้าเฮียดึงมาโดนอีก
กัดก่อน
เอ้าเฮ้ยกัดเลย
ดาเลียสก่อนก็ได้
อย่าตายแล้วไปตีไป
เอ้ย โอ้โหสัตว์โดดสับ
ไอ้บัตรไหลละไอ้เฮีย
ไม่มัน damage มัน damage
ไม่ให้สับหรอกไม่สับหรอกไม่สับหรอก ชุบเว้ยชุบเว้ยอุ้ย บอกเว้ย
เออกล้ายังไงโอ้โห skill เดียว
อันติ
เรียบร้อย
นี่พันหนึ่ง
ไป <laughs> อุ้ย
สติลก่อน
Heartsteel อะเอทรอก Heartsteel คูณสอง เจอเจ้าของยากว่ะ
เล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ไอ้ทอกก่อนไอ้ทอกก่อน ไม่ให้ไปหรอกน็อกอัพแม่งเลย
งำไปหนึ่งที เฮ้ยมันจะแย่งเราตี มันมีไวกรุ๊ปมันมีไวกรุ๊ป
วอยกูอะวอยกูอะวอยกูอะ
เร็วกว่านี้เราเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้กัดมันเร็วกว่านี้
หายโดนน็อกอัพนี่แหละ
เร็วเออ ดีฉันมีแบล็คเคลฟโอ้ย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 
วอย ไม่รู้กูนี่ไง
โอ้ย อ๋อฮะ missile missile
ฮัตสติลฮัตสติลสามร้อย
ไม่มีครับ
เมื่อเริ่มจะได้รับโล่ป้องกันสามหน่วยจากพลังเวทซึ่งกูไม่มีเวท
พลังเวท กูได้พลังเวทถาวรกับ missile สามลูก
โอ้โหเจ้าตีไก่
สามลูกแล้วกัน พลังเวทไม่ค่อยเท่าไหร่
รู้เจ้าเจ้าตีไก่
เฮียเฉาซีไกอะ
อยากได้ไอเทมเมื่อวานไอเทมพุ่งไอ้เหี้ยเจอที่หนึ่ง
เอ้ยอย่าสูงค่าพลังได้ได้เกราะได้เกราะสูงค่าพลังได้เกราะ เซตเออก่อน เซตมีอะไร ดูดเลือดพุ่งวาร์ปได้เกราะได้โล่
เจาะเวทเจาะเฮียอะไรไม่รู้
เราตีดอกไม้ต้นเกมก่อนก็ได้นะ ไอสัตว์เข้าเลย
รอเซต ฝั่งนู้น
เอาไอ้นี่ก่อน เฮ้ยนี่เคลียร์ดอกไม้เหรอ
ไม่รู้เพื่อนมึงอยู่ไหนเพื่อนมึงไปเก็บเลือดใช่ไหม
นี่ตายไปก่อนนะก็
เพื่อนมึงไปเก็บเลือดเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เคียเดนมาร์กเฮ้ยไอ้เคีย
หลอดหลอด
กดเงากลับรอตรงนั้นรอตรงนั้นมันจะกดก็นี่ไง
หลอด หลบก่อน
กูตีไกลเว้ยกูตีไกล
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
กูตีไกล
เด็ดขี้ วิชาวรยุทธ์ เออ
เนี่ยบอก
หอกระยะไกล
ตีโง่ๆอ่ะต้องเล่นมันเล่นตัวนี้ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
เซต
ตา
ทันดึน
ยตาจดจำวันที่ดี
ไม่ต้องรออะไรมั้ง
ก็รออะไร ก็รอเฮียอะไรล่ะทันเดินก่อนเลย อย่าแม่งยกกูตันเดินก่อนเลยตันเดินก่อนเลยมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะตีอะไรกูให้ตี
ตีเร็ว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 
ระวังหมัดเย็ดหดระวังหมัดเย็ดหด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยหลบ
เรียบร้อยเต็มเต็ม
กัดได้ทันกัดได้ทันกัดได้ทันเฮ้ยดีมีตัดเร็วเฮ้ยตีเร็วตัดเร็วเหี้ย ลิ้นพันเลยเหี้ย
ไม่บอกแล้วไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะ
เออบอกแล้วให้ขับอีวาเกเลียนอ่ะ
ก็เหมือนเดิมนะ
ได้เลย เข้าเลยรออะไร
รอเฮียอะไรล่ะ
จิ้มไม่โดนไอ้สัตว์
อุ้ย
จิ้มไม่โดนจิ้มไม่โดนอุ๊ยโดนจับคู่ อะไรกูเกิดมาเพื่อล้มแทงอยู่แล้วกูเกิดมา เพื่อล้มแทง เอาตัวนู้นก่อนก็ได้ <laughs> เอาทีละตัว
เยอะสองตัว
ทีละตัวกดโกดหนี กดโกดหนี มึงคิดว่ามึงพุ่งเข้าเข้ามาแทงได้เหรอเอ็ดกี้
<laughs> อุ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันอมเพื่อน มันอมเพื่อนมัน
ทำเคสบางทำเคสบางไอสัตว์กัด
โอ้ย กัดหนึ่งทีเออแค่นั้นแหละมาเหลือแมงป่องตัวเดียว เมนตีละ กัด
ไปด้วยดิ
โอ้โหตัดตีบัตโคน อ้าวเด้งอยู่นู่น
เฮ้ยชูเพื่อนเห็นนะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
อ้าวจนจนตรอก
โซ่วหยาด
เอาเฮีย
ไม่ถ้ามันจะมาสู้เลือดเราท้ายเกมมันสู้ไม่ได้เพราะเลือดเราเยอะกว่า
ต่อฮะ หากระสุน
โอ้ยขับไม่ถึงว่าคู่เราเนี่ยคู่ท้ายเนี่ยคนอื่นเขารอดูเรานะ
ไอ้เฮียไม่มี damage แต่กูตีทีนี้ค่อยเข้า
เหี้ยเป็นเป็นเป็นคู่ที่โหลที่แบบ <laughs> นานมากเลยกว่าจะจบ ไซรามมาสหา
มันเคยเจอป่าวะคู่เนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยเฮียอะไรเคยเจอดิ
ไม่เจอไปแล้วนี่หว่าเจอไปแล้วนี่หว่า มีก็มีแบ็คคิวกันเลยเหรอ
ไปงูไปงูไปงูกูไหมไปงูเออนั่นแหละเจอ ระวังจินยิง
มึงอะ <laughs> บังกระสุนให้ โอ้ย หยุดนิ่งไม่ไหวติง
อ้าว อ้าวนี่เพื่อนก็รักตายเลยดิ
หยุดนิ่งไม่ไหวติง ขอดูดเลือดหน่อยได้ไหมล่ะ
นี่เพื่อนก็รักตายเลย นี่เพื่อนก็รักตายเลยดิ
อืม
รอเนี่ย
จินบอก จินแบบ
ไปตีไปตี
ยิงไม่เข้า จินยิง
กันเวทกูเยอะมา
ที่
ดีจ้ะ
อ่าเราขอบคุณขอบคุณที่รับรัสีให้นะจ๊ะแต่รู้สึกยาเจ้าจะแรงเหลือเกิน
ไปชุบเพื่อนไอ้เหี้ย
เฮียยาโคตรแรงเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย หญ้าเต็มเลยไอ้เหี้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ หายประมาท
ไอ้เหี้ยหญ้าตีกู
ไอ้เฮียยาโคตรแรงเลย
แล้วแล้ว
เรามาเจอเอทรอกอีกแล้วเอทรอกที่มาไม่คุ้มเลยฮะสติลมึงกับของดูดเลือดมึงก็ไม่ได้ใช้ แต่โชแกตมันตัวเบลเลอร์จังวะ
เจอนะ เหี้ย เอ้า ฮุกบิดแข้งเหรอวะใช่ไหม
ใช่ผมปิดแข้ง
เอทอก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 
กูจะเข้าไปเอาเอทรอกอยู่นะ
เดี๋ยวนะทำไมเหมือนตีมันไม่เข้าเลยวะ
แต่มันมี มีตัวขัด มันมีตัวขัด มันตีไม่เข้าเลยเหรอ เอ๊ะมันตีไม่เข้าเลยเลยไง มันกัดไม่เข้าเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ถอยก่อนมึงยังปงเป้งอ่ะ
กัด
อืมอืมกูโดนเล่นแทน กูโดนเล่นแทน จะกัดก็โดนไอ้นั่นขัดโอ้ย
ตายแล้ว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 
โอ้ยกูจะตายแล้วอ้า อ่าขอโชคดีแล้วกัน มันจะชุบโชกัดเอเอมันจะชุบเอท็อกได้ก่อนกู เก่าไม่เข้า <laughs> เก่าไม่เข้าเลือดแปดพันเก่าไม่เข้า
เหี้ยแล้วไงแล้วเกิด
เฮ้ยไอ้ทอกไอ้ทอก กัดทงเวลามึงตัดไอ้นั่นไป
มาน้ำจบแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ทุลักทุเลเหลือเกินคู่นี้
เดือดจัด
top สี่ครับ
เหี้ย
top สี่
แต่กูมาสหายังอยู่อ่ะเหี้ยเอ้ย
สี่แล้วกลับมาเจอคู่แรกขายของนี่ก่อนเลยเอาแทงไปเลยไงโอ้โห เดี๋ยวโล่
What the fuck ก่ออะไรขนาดนั้น
โล่ขาวอะไรนะ แล้วอะไรนะพุ่มพุ่มไม้อะไรเนี่ย
แล้วอะไรอ่ะเฮ้ย เวทพันสองเลยเหรอ
เข้า
แฟดหลบเวก้าเวก้าเวก้า
มันจะเอา มันกัดโดนเวก้า
ไอ้เหี้ยเกาะอะไรขนาดนั้นนะ ไม่เอาแล้วเวก้าตีดาเลียสละเหี้ย
เอาไอ้ดาเลียก่อนโอ้โหไอ้สัตว์ไม่ทัน
เดี๋ยวเกาะอะไรขนาดนั้น
เกาะขาวมาจากไหนเกาะพันสองดาเลีย
เหี้ยอะไรล่ะ
โอเคมันชุบกูได้มันชุบกูต่อได้ชุบกูก่อนก็ได้นะ หรือไม่ต้องเจจะโซโล่เหรอโซโล่เหรอแต่มันจะไปชุบเอะ
พอดีกูตีไกลไง
มันจะไปชุบไอ้นู่นมันจะไปชุบ
แล้วถึงถึงพอดีถึงพอดี
มันจะไปชุบ
ทุบ
เฮ้ยมึงก็ชุบกูก่อนสิ
เอ้าไม่ได้ทุบเหรอวะ
ยัง ไอ้ตีไก่ตีไก่จิ้มไกลจิ้มไกล
ตายแล้ว เอาตีไกล นี่ไง อะไรมึง
กัด
นี่หมา
มีโล่ขาวมีโล่ขาวและอะไรพุ่มหอย
ดิ่ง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 อืม อะไรเนี่ย
พุ่มหอยอะไรเนี่ย
หมอยไข่ว่าหมอยไข่ โอ้โหแล้วม่วงเพิ่งมาเฮ้ย
อ่า ไหนๆก็นะ กูไม่เอาดาวโคจรแล้วกันกูจะเอาตัวใหญ่ขึ้น พืชมันแรงนะ
กูควรโอ้โหกูน่าขายของเมื่อกี้เซ็งวะเฮ้ยอย่ารอรอรอเห็น อ๋ออ๋อ
โอ้ยว้าว
ชิบหายแล้วว้าว
อะไรมีกากอยอยู่ มันวางได้รัวๆเนี่ยแหละประเด็นเข้าไปได้เข้าไปได้สโล
เอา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 
ติดพืช
กูจะตายแล้ว
ติดพืช
กูตาย
ไอ้เหี้ยแล้วเข้ากับมิสไซล์มันด้วย บันไลละ
เรียบร้อยตายโดนดูดเดสแกป
ไอ้เหี้ยมันมีมิสไซล์ด้วยอะ
อืมมีสายมีสาย
โอ้ไม่ เราน่าจะจบกันแค่นี้วะ มาได้แค่นี้
ก็รู้ว่าต้องทำอะไรใช่ไหมสายของทิ้งเด็กที่ออกกันเว้นหมดเลย
โอเค
สปิริตแวม
เอาเอาต้านเวทแต่ยังมี damage อยู่มาแล้วกันไอ้สัส
อืม
ต้านเวทหมดก็ไม่ดี
แต่เดี๋ยวกูตานเวทอะมึงก็เข้าไปหวดมัน แข็งทั้งนั้นอะ
ไม่ไหว โอ้แมปกว้างๆด้วย
<laughs> มันเป็นสายสปอร์ตด้วยไงไอ้เหี้ย
ใช่ไงเรา
มันได้อะไรอะเร่ง skill
ถ้าแพ้รอบนี้คือแพ้เลย
โอ้โหเราได้คูณ แล้วมันเกาะอะไรมันเยอะอะไรขนาดนั้นมาสหาโอ้ยากว่ะ เอ้าอะไร
เราสู้ในอาณาเขตมันไม่ได้ อืมกัดแม่งเลย เอามึงก่อนเลยเอาเอา ไม่เอาตอนนี้จะเอาตอนไหน กูมาสหายอยู่
มันไซล่าอยู่ ยากละมันยากละมันยากละ
อืม เอ้ยกูเนี่ยจะยาก ขอกัดหน่อยไม่ไม่จะไม่ทันกัดไม่ทัน
ระวังสายตัน ตาย
มึงกับมันแล้วล่ะ เอาเว้ยเพื่อชัยชนะชัยชนะไฮ้เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ
แต่มันยังมีตัน จิ้มจิ้มจิ้มอีกทีนึงเอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว้นะ
ย
กันเวททุกชิ้นไอ้เหี้ย
เอากล้องบัก
กันเวททุกอันน่ะ
เอากล้องบัก
หันหลังกูหันหลัง
หันหลังอะไรกูดูแมป